โรงเรียน อยู่ผู้เดียวแต่นี่ตนสาเนี่ยมอก็ได้ นี่บ่
สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตก คุณพ่อบ้าน เลยชวนออกมาเลาะ เบิ่งควายเลยจ้ะ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามา โอ้ เขาเจ้าอยากได้ควาย โอ้ ก็เลยมาหาให้เขาเจ้าจ้ะ อันนี้ก็ย่างมา ใกล้จะฮอดคอกแล้วจ้ะ ข่อยย้านมื่น <laughs> ข่อยก็เลยต้องยองยองเอาจ้ะ มาอยู่ ในดงในสวนยาง อยู่ในนาเขาเจ้าพี่ละจ้ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวไปขามขั้นหัวกัน นี่จ้ะควาย ควายก็จะมา มาเบิ่งแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าว่าโอเคถ้างามถือเข้าตากรรมการ ก็จะซื้อไปให้เข้าเจ้า นี่จ้ะน้องควายเขาน่ารักมากเลย กำลังเบิ่งกันอยู่จ้ะ ไม่ย่างเลาะเบิ่งสวนเข้าเจ้าถ่า ซ้ำ เพิ่น คุยราคากัน ป๊าดบักฮุ่งเข้าเจ้าไว้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งได้จ้ะบักฮุ่งเพิ่น ก้านดำๆนี่บักฮุ่งจะเอียบบักฮุ่งหยังดอก ดกขนาดเลยพวกเนี้ยพุ่นน่ะ เมื่ออีกต้นหนึ่งมาที่นี่พุ่นน่ะโอ้ยตอนซ่อนให้ บ่เจ้าของปลูกกันนะ สองหน่วย สองหน่วยกับบ่งามซ้ำ พุ่นน่ะ บ่แม่นก้านดำบ่หรือฮอลแลนด์ อ๋อ พุ่นน่ะ ต้นพุ่นก็ ขนาดบักฮุ่งออกดอกบักฮุ่งเป็นติ่งเนี่ยหั่นเป็นดอกเป็นติ่งบ่เขาเจ้าเอิ้น ยังอั่น ดก เฮ้ยจ้ะพุ่นน่ะ บัดของเจ้าของอิหยัง โอ้แต่บ่เป็นหมาก เป็นก็ขิงๆซะล่ะ
เดี๋ยวไอ้ ทำมันควายเป็นราคาว่า อืม
ควายตัวนี้งามจ้ะพี่น้อง
ขโมยขโมย
มึงเนี่ย
เคยขายก็บอกขาย
หูขนาดเลยยืนอยู่ซื่อๆอยู่
อันนี้อันแล้วมันหอม อึดยา
เมื่อละจ้า ตกลงราคากันบ่ได้ ตกลงราคากันบ่ได้กะ ไปคิดเบิ่งก่อนจ้ะ คลิปนี้กะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ